ดีมาทำอะไรครับ
มากินไอติมครับ
ไอติมร้านไหนรู้ยัง ไหนร้านไหน ไหนอะ
ทางนู้นครับเดินไปเลย
ไหนอ่ะเดินไปเดิน นี่ อันนี้คือพุดดิ้ง อันนี้
อันนี้อะไร
เป็นไอติมถั่วตัด อันนี้เป็น บัวลอยลาวาอะไรสักอย่างอ่ะแม่ลืมไป
กินได้เลยแม่
<laughs> อืม อร่อยไหม หอมไหม <laughs> นี่อันนี้เป็น brown sugar อันนี้เป็นชานมไข่มุก
แล้วมันเป็น
อร่อยไหมคะ อยากกินไหน
เนี่ย
อ๋อ ไข่นุ่มเนี่ยนะ
ใช่เนี่ย ไม่ได้แปลงที่มันเป็น
อ่ะชิมไข่ก่อนเนาะ มันเป็นยังไงครับ
อะไร
เป็นไงคะ
เฮ้ยข้างในมีอะไรมั่ง
กัดเลยคำใหญ่ๆเลย มันเป็นยังไงอะ
แต่โดย
อย่าถามเยอะกินอยู่
มาลูกใช้มือเลย
อยากกินอันนี้
โอเคใช้มือเลย
เดี๋ยวหนูใช้ช้อนตักนะ
เป็นไงเป็นยังไง
กินแน่ๆเลย
<laughs> ไหนไหนยิงฟันสิ ไหนดูฟัน <laughs> อิ่มแล้วมีพลัง